สวัสดีครับ มื้อนี้เสี่ยงน้อยคนเลี้ยงงัวก็จะพามาเกี่ยวหญ้าครับ ก็สิเกี่ยวหญ้าก็สิเว้าเรื่องงัวไปนำครับ วิธีเลือกงัวเข้ามาเลี้ยงนั่นครับ เราจะเลือกงัวจั่งใดครับ ที่จะบ่เฮ็ดให้เราขาดทุน วิธีที่เราจะคิดว่าเลี้ยงจั่งใดมันจั่งจะได้กำไร เราต้องเริ่มต้นจากจุดใดครับ ก็มีหลายๆคนเข้ามาถามเข้ามาคอมเมนต์เรื่องงัวเรื่องหญ้าครับ มื้อนี้ก็สิเว้าเรื่องงัวครับ ถ้าเรายังบ่เคยเลี้ยงเลยนั่นครับ อยากจะเลี้ยง คือว่ามือใหม่ซิ่งๆเลย เห็นเขาเลี้ยง เห็นแล้วคือจั่งมันดูดี อยากเลี้ยง เห็นตัวใดก็งามเบิดงัวครับ พวกอยากเลี้ยงมือใหม่ ไปเบิ่งตัวใดก็งามครับ เพราะว่าเรายังบ่รู้เห็นงามเบิด ข้อสำคัญครับ การจะซื้อเลือกเลือกซื้องัวนั้นเริ่มต้น เราก็ต้องไปหาคนที่เขาเซียนงัวล่ะครับ คนรู้จักครับ พ่อแม่พี่น้องเราที่เพิ่นเลี้ยงงัวมาโดนครับ ไปปรึกษาครับ บ่แม่นตัดสินใจซื้อเอาโลดมันบ่ได้เดะครับ เงินกว่าจะหามาได้มันก็ยากอยู่ครับ เริ่มต้นเราควรจะซื้องัวแบบใด บางคนก็ถามจะเลี้ยงงัวขุน เลี้ยงงัวเอาลูกออกลูก คือจะจั่งใด มันก็อยู่นำทุนเราครับ เรามีทุนหลายส่ำใด เราต้องการแบบใด ถ้าเราต้องการเลี้ยงเป็นงัวขุน เราก็ต้องจัดการระบบเรื่องอาหาร เรามีแหล่งอาหารแล้วบ่ครับ ถ้าเราจะเฮ็ดงัวขุน มีโรงเรือนแล้วบ่ เราจั่งจะได้ตามหาซื้องัวมาขุน แต่ถ้าเป็นเลี้ยงเพื่อผลิตลูก ซื้องัวมา มาเพื่อผลิตลูกนี่ เราก็หาซื้อแม่ งัวแม่ครับ ซื้อจั่งใดล่ะครับ จะบ่โดนหลอก บ่ว่าไผล่ะครับ มือใหม่ส่วนมากโดนหลอก มันจะได้บทเรียนได้ประสบการณ์ก็ครั้งแรกนั่นล่ะ ไผก็เลยครับ โดนตั๋วโดนหลอกกันหลายครับ เรื่องงัวท้องแล้วบ่ท้องนี่ ซื้อมาแล้วบ่ท้องนี่ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ดีแหน่ เขามีประกันมีสัญญากันครับ ทุกมื้อนี้มีการตรวจ มีเฮ็ดประกันกันครับ ถ้าว่างัวท้องนี่ แต่ที่ชัวร์ที่สุดก็ให้ซื้องัวแม่ลูกไปเลยครับ ดีที่สุด งัวที่ออกลูกมาแล้ว การเป็นหมันก็บ่มีสิทธิ์ว่าสิเป็นหมัน เพราะว่าเราได้ลูกมานำ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ผสมใหม่ เราก็ได้กำไรเร็ว ได้ขายเร็ว ได้ ได้ผลผลิตออกมาไว แต่ว่าถ้าเราจะไปซื้องัวแม่สาวน้อยมานี่ ก็มันก็ต้องใช้ระยะเวลาโดนครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดที่จะเลี้ยงเพื่อผลิตลูกตามงบประมาณที่เราจำกัดบ่หลาย เราก็ซื้องัวแม่ที่เป็นลูกแม่มาก็แฮ่งดีครับ เราก็จะได้เพิ่มไปอีกครับ เพราะว่าลูกมันก็เลี้ยงอีกปีสองปีมันก็ได้ผสมครับ แม่ก็ได้ผสมไปอีก ผมแนะนำว่าให้ซื้องัวแม่ลูกดีที่สุด ถ้าต้องการเพิ่มผลผลิตให้มันได้หลายก็ต้องซื้องัวแม่ลูกแม่อีก มันก็ไปได้เร็วกว่าซื้องัวลูกเถิก เพราะตัวเถิกจั่งใดก็ได้ขายออกครับ ถ้าเราซื้องัวแม่กับลูกกับตัวแม่มานี่ แป๊บเดียวครับ ผ่านเดือนผ่านปีไปครับ ลูกมันก็เป็นสาวก็ได้ผสม แม่ก็ได้ผสม การเลี้ยงงัวนี่เริ่มต้นนี่มันอาจจะบ่ได้หยัง มันบ่เห็นอิหยังครับ สองสามปีแรกนี่อาจจะต้องกินทุนเจ้าของครับ มันยังบ่เห็นผลผลิตอิหยังครับ เลี้ยงให้เลยสามปีขึ้นไปครับ มันจะเริ่มเห็น แต่ไผใจร้อน เลี้ยงมาซื้อมาอยากขายปุ๊บ มันก็บ่ได้กำไรแล้วครับ บ่ได้กำไรบ่พอแถมขาดทุนอีกต่างหากครับ ถ้าเราใจร้อน เราก็ต้องใจเย็นๆครับ สิ่งที่เราจะเตรียมก็คือหนึ่งครับหม้องเลี้ยงครับ แปลงหญ้าเรามีส่ำใดหม้องที่จะปล่อยงัวเลี้ยงมีส่ำใด หญ้าเรามีแล้วบ่เตรียมแล้วบ่ มันบ่แม่นว่าอยากเลี้ยงแล้วซื้องัวมาเลี้ยงได้โลดเดะ มันต้องมีการวางแผนหลายหลายอย่างเดะครับ เตรียมแปลงหญ้าแล้วเฮ็ดโรงเรือนแล้ว เราก็จั่งได้ไปหางัว งัวนี่ก็ใจร้อนบ่ได้ครับ ไปเบิ่งหลายหลายหม้องหลายหลายบ่อน ไปเบิ่งจนแบบ อือ เบิ่งจนแบบพอใจครับ บ่แม่นไปเบิ่งแล้วเอาโลด ไปเบิ่งแล้วซื้อโลด ไปเบิ่งหลายหลายหม้องเปรียบเทียบตัวงัวเปรียบเทียบราคา ศึกษาประวัติคนซื้อคนขายศึกษาประวัติงัวไปนำแฮ่งได้ดีครับแบบนั้น ก็ฝากหมู่หมู่ทุกคนครับที่คิดว่าอยากจะเลี้ยงงัว ก็ ศึกษาข้อมูล ศึกษา ปรึกษาผู้เพิ่นมีประสบการณ์มาครับ อาบน้ำมาก่อนเราครับ เพิ่นอาบน้ำมาก่อน ผู้ว่าเพิ่นรู้หลายหลายอย่างประสบการณ์ เรียนรู้จากเพิ่นครับ การเลี้ยงงัวทุกมื้อนี้ก็ถือว่าไผมีงัว ก็คือมีเงินครับ ไว้ในกระเป๋า งัวอยากขายยามใดมันก็กลายเป็นเงินได้ครับ งัวทุกมื้อนี้มันก็ราคา แพงแหน่ครับ แต่ว่าคนหลายหลายคนก็หันมาเลี้ยงงัวก็ญ้อน โควิดหนึ่งเก้านี่ล่ะครับ ก็เลยพากันมาเลี้ยงงัวกันหลายขึ้นครับ ไปไสมาไสก็ยากลำบากออกจากการจากงาน ก็เลยได้มา หาซื้องัวเลี้ยงกัน มันก็ ดีอยู่ครับ ถ้าใจรัก ใจรักที่อยากจะเลี้ยง เฮ็ด ด้วยความตั้งใจ ผมคิดว่ามันจะประสบความสำเร็จกันทุกคนล่ะครับ ก็ฝากผู้ใดที่อยากจะเลี้ยงก็ศึกษาข้อมูลดีดีครับ เตรียมแปลงหญ้าเตรียมโรงเรือน ก็จั่ง หาผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญ พาไปเลือกงัวครับ ก็จั่งเอาเข้าฟาร์มเรา เข้าคอกเรา ก็บ่มีหยังหลายครับ นี่แหละครับ การที่เราจะเลือกซื้องัว ได้เข้ามาแล้วเราก็เลี้ยงไปครับ ถ้ามีงานประจำก็ ก็ต้องมีคนเบิ่งครับ บางเทื่อเราก็ทิ้งมันไว้ก็อันตรายหลายอย่างครับ ถ้ามีก็ฝากผู้อยู่บ้านเบิ่งไปครับ ไผมีงานประจำที่อยากเลี้ยงไว้ ส่วนเรื่องหญ้าก็มีหลายพันธุ์ครับให้เลือกทุกมื้อนี้มันมีพันธุ์หลายพันธุ์มันอยู่กับว่าพื้นที่เรามันจะเหมาะสมกับอันใดก็ไปเลือกเอาครับ เลือกว่าพื้นที่เรามันเหมาะกับตัวใด มันก็มีหญ้าหลายหญ้าครับ มักตัวใดก็ไปหาพันธุ์หญ้ามามีหลายครับ ไปเบิ่งหม้องเพิ่นปลูกไปเบิ่งหม้องเขาเฮ็ดครับ เราก็จะได้ตัวอย่าง ได้หลักการได้หยังหลายหลายหลายอย่างเข้ามาครับ เราเตรียมหญ้าแล้วเราก็เบิ่งเรื่องงัวครับก็จั่งเอาเข้ามาเลี้ยงครับ ครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาเกี่ยวหญ้าให้งัวนี่ล่ะครับ นี่ล่ะครับ อาชีพของคนเลี้ยงงัวก็ต้องมีหญ้านี่ล่ะครับเป็นหลัก ถ้าเรามีหญ้าอยู่สวนเราแล้วมันก็บ่ได้ไปหาทางอื่นให้เมื่อยปานใดครับ เราก็สละเนื้อที่ไร่สองไร่ครับ ถ้าเราจะเลี้ยงจักสี่ห้าตัว ถ้าเลี้ยงจักตัวหนึ่งก็งานสองงานครับ มันก็พอได้กินครับ ก็ฝากหมู่ๆทุกคนครับที่คิดอยากจะเลี้ยงก็ศึกษาข้อมูลดีๆครับ อาชีพเลี้ยงงัวทุกมื้อนี้ก็พอได้กินได้ใช้อยู่ครับ ผู้ใดเพิ่นเฮ็ดจริงจัง มีทุนทรัพย์แหน่ มีหลายแหน่ เพิ่นก็ได้เงินหลายอยู่ครับ ถือว่าเป็นเงินทุนที่ลงแล้วได้กำไรหลายเท่าตัวอยู่ครับ ลงทุนหลักแสนก็สิได้หลักสามแสนสี่แสนพู้นล่ะครับกำไร ลงทุนหลักหมื่นก็ได้สองสามหมื่นไปจั่งซั้นอยู่ครับ ถ้าถ้าก็ไผอยากเลี้ยงก็ศึกษาดีๆครับ มื้อนี้ก็มาเว้าส่ำนี้ล่ะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวในเด้อครับเด้อเพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอ มีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ